งานนี้มีเฮ Hey My Job วันนี้พบกับสองคนสู้งานที่มีอาชีพรับจ้างสุดคลาสสิกที่มีมาอย่างยาวนานนับจากอดีตแม้ในปัจจุบันความนิยมของผู้ใช้บริการจะลดน้อยลงไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่มีเสน่ห์อีกสิ่งหนึ่งของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติอยากมาลองสัมผัสและอาชีพที่เราอยากเชิดชูในวันนี้ก็คือแถมแถมแถมอาชีพสามล้อรับจ้างนั่นเองครับเมื่อสองนักถีบน่องเหล็กรุ่นเดอะมากประสบการณ์มารวมพลังกับดาราที่มาร่วมทีมเพื่อร่วมฝ่าด่านงานในแต่ละงานทั้งความเฮและความฮาจริงออกมาแบบนี้ครับผม
โอ้โห ดูสิระรามชนะจำราชำนาญผู้หาร
ถูกค่ะ
ลงเก้าหนึ่งหนึ่งลงหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าลง
อะไร
ข้าม อยู่ตรงนี้ ผมไม่เล่นแล้วโอ้โห พิธีกรไม่มีความยุติธรรมอ่ะ กลับแล้วลุงกับผมกลับบ้านลุงกับผมกลับบ้านพิธีกรไม่มีความยุติธรรมไม่มีความยุติ
งานนี้ใครจะดีกว่าได้เป็นผู้ชนะเข้าไปลุ้นทองคำในวันนี้เชิญพบกับพิธีกรสาวสายแฮปปี้เป็กกี้ศรีธัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือรายการเกมโชว์สายฮาที่เชิดชูคนสู้งานทุกสาขาอาชีพงานที่คุณทุ่มเทอาจช่วยคุณมีเฮได้ในงานนี้มีเฮ Hey My Job รายการที่เปิดโอกาสให้กับคนสู้งานค่ะคนที่งานดีฝีมือดีในอาชีพสาขาเดียวกันค่ะได้มาประลองความเชี่ยวชาญมาแข่งขันกันบนเวทีของเราใครสามารถสอบผ่านงานในแต่ละรอบจนมีคะแนนสะสมมากกว่าจะได้เข้าไปรุ้นในรอบมีเฮหรือมีฮาถ้าโชคดีมีเฮรับทองคำจากทางรายการกลับบ้านไปเลย
ผู้เข้าแข่งขันที่เป็นคนสู้งานทั้งสองคนจะต้องมาประลองความรู้ทักษะความสามารถและความชำนาญในสายงานของตนเองผ่านงานแต่ละงานที่ทางรายการกำหนดให้โดยแต่ละคนจะมีดารามาร่วมทีมในฐานะที่ปรึกษาทางการงานที่จะมาช่วยฝ่าด่านงานเพื่อสะสมคะแนนในแต่ละงานแข่งขันครบสามงานทีมไหนมีคะแนนสะสมมากกว่า จะได้ผ่านเข้าไปเลือกเปิดกล่องในรอบมีเฮหรือมีฮาถ้าโชคดีเปิดพบกล่องมีเฮรับรางวัลทองคำจากทางรายการกลับไปเฮต่อที่บ้านกันเลย
อ่ะมีคนสู้งานแล้วก็ต้องมีที่ปรึกษาทางด้านการงานนะคะวันนี้ที่ปรึกษาทางด้านการงานของเราไม่เคยขับสำล้อถีบเลยแต่มั่นใจได้เลยว่าเขาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการงานได้ดีมากๆค่ะเพราะทั้งคู่ผ่านงานมาแล้วอย่างโชคโชนและช่ำชองต้อนรับคุณเกียรติศักดิ์เสนาหอยและคุณสงกรานต์ เอ่อโทษนะคะจริงๆแล้ววนสามรอบนี่ก็เผาได้เลย
คุณเป็กกี้น่ารักเหมือนสามล้อ
ไอ้แสดงว่าหน้านั่ง
ไม่น่าถีบ
เขาชมอ่ะผู้ชายชมผู้ชายหยอกไงแสดงว่าผู้ชาย
ยอก
ชอบเขา
ชอบ
เออชอบอะ
ชอบเขาชอบ
ใช่ไหมใช่ไหม
ชอบชอบถีบแหละชอบถีบแหละ
อ่ะพูดถึงเรื่องการถีบต้องถามคุณก่อนว่าเคยนั่งสำล้อถีบไหม
ครับ อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยฮะผมไม่กล้านั่ง
ทำไมอ่ะ
ขาไม่ถึงขาไม่ถึง
โอ้แต่สูงอ่ะ
สูงสูง
สูง
คือต้องต้องบอกนะตอนนี้หาค่อนข้างยากแล้ว
ยากมาก
คือต้องต้องเป็นจุดจุดจริงๆที่เขาเขาจะอนุรักษ์เอาไว้
ณตอนนี้ไม่ได้ปั่นไม่ได้นั่งเพื่อการเดินทางและเป็นการนั่งเพื่อแบบชมวิวแล้วก็โชว์ส่วนใหญ่เนี่ยขายชาวต่างชาติ
อืม ใช
ใช่่
อืม
เวลารู้สึกยังไงคืออะไรฮะ
สคริปต์ดิฉัน
ไม่ มันเขียนไว้เนี่ยคือไอ้ที่มันเขียนไว้อะมันแปลว่าอะไร
เมื่อกี้คุณอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
อ่า
เวลารู้สึกยังไง
เวลานั่งรู้สึกยังไง
โอ้
ไม่
โอ้คุณโหคุณคือสุดยอดพิธีกร
แล้ว เออ
คนเป็นพิธีกรมันต้องมีปฏิภาณไหวแพลบปฏิภาณไหวแพลบ
เออไหวพริบ
ไหวพริบไหวพริบ
บางวันก็ไหวแพลบอะไหวแป๊บเดียวที่เหลือไม่ไหวเลย
อ่า ไหวแป๊บเดียว นอนน้อยอะสิท่าแต่วันนี้ผมอยากเห็นเลยนะ
อ่านอนน้อยไง อ้าวอยากเห็นก็มาสิครับคะ
ว้า
ไม่ใช่ อ้าว
หมายถึงคนปั่นสามล้อเออ
ตาย พอดีอิ่มแล้วไม่อยากกินครัวซอง
<laughs> โอ้โห
คุณสงกรานต์คุณเคยลองปั่นสำล้อมาก่อนไหม
คือเคยลองเล่นๆอ่ะเคยอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่
ใช่แล้วบ้านผมอยู่ลำปางเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่สามล้อนะ
รถม้าก็มี
มีรถม้าด้วย
ครับ
ใช่ตอนหลังๆจอดมากไม่ได้นะรถม้า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แป๊บเดียวโดนหายไปขาหนึ่ง
<laughs> รถม้าไม่ใช่ม้า
อ่า
อามา
อ่ะ วันนี้คนสู้งานของเรานะคะเกี่ยวกับคนขับสำล้อถีบนะคะถือว่าเป็นอาชีพที่ใช้แรงค่อนข้างหนักค่ะไปดูวิทยากันก่อนมา
จ้า ครับ
อายุของลุงตอนนี้ก็หกสิบสี่ปีแล้วนะลูก มันแก่แต่ตัวแต่หัวใจไม่แก่หัวใจมันยังฟิตอยู่อ่ะ ลุงปั่นอยู่แถวตลาดเทศบาลนครนนทบุรีแต่เริ่มเดิมทีขี่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม สี่สิบเอ็ดปีแล้วลูกขี่มาเนี่ยรักมาก เอายากอีตรงที่ว่า เลี้ยวเทคนิคการขี่สามล้อเนี่ยอยู่ที่เอวกับหัวไหล่ต้องส่งเขาบางคนไปขืนนะแบบจักรยานนะมันไม่ใช่ขี่จักรยานนะมันคนละสไตล์ ความยากลำบากเนี่ยก็คือเราต้องรับผิดชอบผู้โดยสารที่อยู่ข้างหลังและใช้สายตาโอ้โหนี่กำลังขานี่สำคัญที่สุดถ้าขายอกขาเคล็ด ต้องพัก ภูมิใจมากเลยครับที่ได้ขี่สามล้อมาเนี่ยคือเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์เราพอใจจะไปเราก็ไปในราคาสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
ป้าพร อายุห้าสิบห้าปีขี่สามล้อมาสามสิบห้าปีเต็มๆค่ะ หัวใจหลักของสามล้อน่องต้องแข็งแรงมากเพราะต้องขี่รถทั้งวัน รถป้าไม่ได้ส่งผู้โดยสารอย่างเดียวรับจ้างขนของขนอิฐขนปูนขนทรายย้ายของเข้าบ้านรับจ้างหมด น้ำหนักต่อเที่ยวประมาณสองร้อยโลได้ไหวสิคะ ใจป้าสู้สยาม อ๋อรถสำล้อถ้าเลี้ยวกระทันหันก็ซ่อมได้ง่ายๆเลยต้องระวังพอเราไปเราก็ต้องตีวงให้กว้างๆเบรกกับกระไดกับขาเราต้องอยู่คู่กัน เวลาจะเบรกกระทันหันเราก็จะหาเบรกไม่เจอถ้าหาเบรกไม่เจอ มันก็จะชนเขาอะเด็ก
ลุงจุกและป้าพรมา
สวัสดีพิธีกรครับ
สวัสดีพิธีกรสวัสดีค่ะลุงจุก
สวัสดีครับสวัสดีค่ะลุง ลุงลุงไปโดนอะไรมา
ครับผม
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็คุณเพิ่งเรียกเขาไง
ลุงจุกลุงจุก
อ๋อ ลุงจุกไง
อะไรอ่ะ
ลุงจุกก็ถามก็ไปโดนอะไรมา
อ่า
แนะนำตัวหน่อยลุงจุกจ๋า
อ่าผมลุงจุก
อ่ะ
นามสกุลมงคลเจริญขี่สำล้อมาสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองปีที่ขี่มา
ว้าว
ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นขับมอไซค์วินอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่แหละครับ
ทำไมฮะ
ได้ออกกำลังกาย
โอ้โห
แล้วสังเกตพี่หอยหูลุงนะลุงหันข้างหน่อย หูแบบหูใหญ่มาก
ข้างข้างนี้ยังไม่ยาวขอโทษลุงนี่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนอะไรหูไม่เท่ากันเหรอฮะไม่เท่ากัน ยาวข้างสั้นข้างเหรอฮะ
เขาบอกว่าแล้วว่าอันเนี้ยหูเบา
อ๋อ
เออ
แต่โบราณเขาบอกคนหูยานและหูใหญ่อายุยืน
อืม
ไม่เมื่อยแย่เหรอไม่เมื่อยแย่เหรออายุยืนอะไม่นั่งมั่งอะ
มันไม่เป็นไร
อ๋อ
ใจมันสู้
ใจมันสู้ค่ะฝั่งนี้บ้างค่ะป้าพรแนะนำตัวค่ะ
อ่าแข็งแรงมาก
ป้าพรชื่อจิราพรนามสกุลจันเพนชื่อเล่นป้าพรอายุห้าสิบห้าปีปั่นสำล้อมาสามสิบห้าปี
นี่ถามทั้งคู่นะคะน้ำหนักที่เคยปั่นมากที่สุดเนี่ย
สองคนก็ประมาณร้อยยี่สิบโล
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงเอาเราเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พอเน้นเรื่องจริงมากอุ้ยชักจะไม่จริงแล้วมั้ง
จริงสิครับ
จริงไหมฮะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่อง
อ่ะอย่างนี้กี่กิโลแล้วฮะ
ห้าสิบห้าสิบกิโล
อย่าง คุณหอยอ่ะ
คุณหอย
อยู่นี่
คุณหอย
อยู่นี่
แก้กันเลยแก้กันเลยแก้กันเลย
คุณหอย
ครับผมหอยฮะ
อาหนักกี่กิโล
เออ
หนักอ่าตอนนี้ก็น้ำหนักเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ
และสองคนก็ไปเท่าไหร่แล้ว
ร้อยเออจริงร้อยยี่สิบสองคนนะนะ
อ่าใช่
ถ้าสองคนอย่างนี้
ใช่ปิ๋ว
ปิ๋วเลย
ปิ๋ว
อ๋อหมายถึงปั่นปิ๋วหรือว่าลมหายใจมันจะปิ๋วลมหายใจมันจะปิ๋ว
ปั่นปิ๋ว
ปั่นปั่น
อ๋อปั่นปิ๋
ปั่น
ปิ๋ว
ว
ปิ๋ว
เลยปั่นพริ้วเลยป้าพรล่ะ
อย่างนี้เลย
ถ้ายางแข็งไปได้ประมาณสองร้อยโล
ถ้ายางแข็งๆปั่นได้สองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลนี่เราเราจริงๆแล้วมันมีเทคนิคอะไรไหมคุณป้า
มันก็น่องเราต้องแข็งแรงไง
ป้าพอ อะไรนะ
น่องเราต้องแข็งแรงไง
น่องน่องเราต้องแข็งแรงแล้วเราต้องออกกำลังกายป่ะป้า
ค่ะ
เอาเราก็ได้ออกไปในตัวอยู่แล้วไง
เออรบกวนคุณสองคนหยุดแกว่งแขนสักนิดได้ไหมคะลายตาไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เขาออกกำลังกายไปเรื่อยๆคุณไปแซวเขาทำไม
ถามค่ะว่าทำไมทั้งคู่ถึงเลือกอาชีพนี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นงานหนักและอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วด้วยป้าพร
ครับ อืม
ออกกำลังขาด้วย
ได้ออกกำลังกายด้วยชอบ
ใจมันรัก
ค่ะ
อืม
มาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
เพราะคุณพ่อขี่สำล้อ
ค่ะ
ถามนิดนึงแล้วลุงจุกมีแบบทายาทสืบไหมฮะว่าเดี๋ยว
อาทายาทไม่มี
มีมีลูกแฟน
มี
อ่ากี่คน
มีแฟน
ลูกผู้ชายมันต้องมีหลายๆคน
อา
เอาต่รงๆนะที่คุยอะที่คุยอะ
ป้าพรมีครอบครัวไหมคะ
มีค่ะ
วันนี้มีใครมาเชียร์ไหมมีใครมาเชียร์ไหม
มีหลานสาว
อ๋อมีหลานสาวมาเชียร์มาเชียร์ใครมาเชียร์ใคร มาเชียร์ยาย
ลักษณะสองคนนี้ก็เหมือนแบบมีความสุขกับอาชีพที่ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องจริงๆแล้วทุกอาชีพนะคะมีคุณค่าเสมอนะคะวันนี้ก่อนจะเข้าการจ่ายงานค่ะเลือกทีมกันก่อนดีกว่า
จ้า
เราจะให้จับกรวยค่ะคุณผู้ชมจะมีชื่อของคุณพี่หอยกับคุณสงกรานต์อยู่ในนั้น
อืม จ้า
ป้าเอากรวยไหน
เอากล้วยนี้
ลุงจุกเอากรวยไหน พร้อมแล้ว ยกค่ะ
อ้า
หันไปทางโน้นหันไปทางโน้น
เอาไปทางนู้น
ไอ้
หันไปทางโน้นหันไปทางโน้นอ่า สรุปนะคะลุงจุกคู่กับหอยป้าพรคู่กับคนสงกรานต์นะคะ ถ้าอย่างนั้นทั้งคู่เข้าประจำที่
เชิญครับลุง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เจอสงกรานต์ แค่นี้ก็ดีใจแย่แล้วค่ะ
ดีใจมากที่ได้เป็นคู่กับ หลานหอยอะไร ครับ
ขอบคุณนะฮะ
ครับ
หลานหอยเลยหลานหอยจะสู้เต็มที่นะฮะ
อ๋อ ครับ
โอ้โห
ผ่านไหม
ลุงวัดอะไรวัดวัดดุสิตดูดิตารามบพิตร
วรวิหาร
วรวิหาร
ไม่ไม่ได้ผ่านไหม
ไอ้สั้นๆเนี่ยสบายแต่ไอ้ยาวๆอ่ะเขียนจดหมายมาให้ก็ได้เขียนจดหมายมาให้ก็ได้